สมยาอ้วนดำถึงอ้วนถึงดำแต่ใจดีดี จิตวิญญาณเด็กวัดเราธนบุรีเอ่ยชื่อไปต้องรู้ดีโทนทองสุขแก่น แข็งแกร่งแต่ไม่แข็งกร้าวมีทุกเรื่องราวทุกมุมในตัวเองมีมุมเฮฮามีมุมครื้นเครงไม่ชอบนักเลงแต่ชอบกางเกงนักมวย ไม่ได้เกิดมันในครอบครัวเพียบพร้อมแต่ไม่เคยร้องขอความเห็นใจ ด้วยความยากจนเลยต้องอดทนเกินใคร ยึดถือถูกต้องต้องมาก่อนความถูกใจตรงมาตรงไปปากร้ายแต่ใจดี สมยาอ้วนดำถึงอ้วนถึงดำแต่ใจดีดี จิตวิญญาณเด็กวัดเราธนบุรีเอ่ยชื่อไปต้องรู้ดีโทนทองสุขแก่น ก่อตั้งหน่วยกู้ภัยสยามนนท์เพื่อช่วยดูแลสังคมที่วุ่นวายให้มันดีเหตุด่วนเหตุร้ายคอขาดบาดตายก็ช่วยฟรี อดอยากปากแห้งถ้าให้เราช่วยก็ยินดีอยากมอบสิ่งดีๆเพื่อตอบแทนสังคม สมยาอ้วนดำ
ผลิตรายการโดย T-Amulet Studio และบริษัทพระเครื่องเมืองไทย อย่าพลาด ท่านใดที่ยังไม่ได้สั่งจองวัตถุมงคล เหรียญนางกวักโภคทรัพย์ ด้านหลังเป็นพระศิวลีเรียกลาภ ที่สุดแห่งวัตถุมงคลเรียกโชค เรียกลาภ ที่จะมีพิธีพุทธาภิเษก ปลุกเสกวัตถุมงคลที่จะเกิดขึ้น ในวันเสาร์ที่ ห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้ ณ วิหารหลวงพ่อพระนอน วัดราชประคองธรรม ตำบลเสาธงหิน อำเภอบางใหญ่ จังหวัดนนทบุรี สามารถสั่งจองหรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ทาง inbox เพจ Facebook โทนบางแค FC วัตถุมงคลดี พุทธคุณเด่น พิธีขลังแบบนี้ไม่จองไม่ได้แล้วนะครับ ของมีจำนวนจำกัด รีบๆจองกันเข้ามานะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกครับ พบกับผมโทนบางแคนะครับในรายการหยิบกล้องส่องพระนะครับ เจอกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีโดยประมาณครับ เจอกันที่นี่ที่เดียวครับ เจอกันแล้วเหมือนเดิมครับ ต้องมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับพระเครื่องมาให้เพื่อนๆได้ดูกันแบบถูกทางนะครับ จะได้เล่นพระกันแบบถูกทาง วันนี้ผมเอาเหรียญหายาก ในประเทศเลยนะ ต้องหายากแบบระดับประเทศ และเป็นเหรียญนะครับ ยอดนิยมของจังหวัดสระบุรีนะครับ นั่นคือเหรียญหลวงพ่อยอดวัดหนองปลาหมอนะครับอ่าหลวงพ่อยอดหนองปลาหมอเนี่ยต้องบอกว่าเป็นเหรียญหายากจริงๆนะครับ เป็นเหรียญหายากผมเล่นพระมาเนี่ย ผมเคยได้แต่ศึกๆสักเหรียญสองเหรียญนะครับ และที่ผมได้มาเนี่ยเป็นเหรียญ สวยเหรียญหนึ่งนะครับ ถือว่าถามว่าแชมป์ในวงการไหม สำหรับผมถือว่าแชมป์แล้ว เพราะผมไม่เคยได้แชมป์กว่านี้ ผมใช้คำว่าแชมป์สำหรับผมแล้วกันนะครับ ไปดูกันครับว่าจะสวยขนาดไหนครับ และดูยังไงให้รู้เก๊แท้นะครับ พร้อมแล้วไปครับ อ่ะเหรียญนี้นะครับ เหรียญนี้เพื่อนๆนะครับ อาจจะไม่เคยเห็นนะ เพราะว่าเหรียญนี้เป็นเหรียญหายากนะครับ และเปลี่ยนเหรียญทองแดง กระไหล่ทองนะครับ ทองแดงเปียกทอง ทองแดงกระไหล่ทองแล้วแต่นะครับ เหรียญนี้นะครับด้านหลังนะครับ ด้านหน้าเนี่ยจะเป็นพระสงฆ์นะครับ ไม่มีบอกอะไรเลยนะครับ ไม่มีบอกอะไรเลยนะครับ ด้านหลังนะครับจะเขียนว่ามงคลถาวร นะครับ มงคลถาวรครับ อ่า นะครับ ไม่มีเขียนอะไรเลยนะครับ ไม่มีเขียนอะไรนอกจากคำว่ามงคลถาวรแล้วเป็นยันนะครับ อ่าแต่เหรียญนี้เป็นเหรียญที่ต้องบอกว่าเป็นเหรียญพื้นที่ท้องถิ่นในจังหวัดสระบุรีนะครับ เป็นเหรียญหายากนะครับ เหรียญรุ่นนี้ดูยังไงครับ ผมบอกเลยว่าเหรียญรุ่นนี้ดูไม่ยากเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับ เพราะว่าของเก๊เนี่ยไม่เหมือนนะครับ เพราะว่าไม่มีตัวแม่ที่สวยๆหรือว่าตัวแม่ที่คมๆที่จะนำไปถอดมันก็เลยเก๊ไม่เหมือนนะครับอ่ะ พร้อมแล้วนะครับ ผมจะให้ดูนะครับ ให้เพื่อนๆส่องนะครับว่าเหรียญนี้นะครับสิ่งแรกที่เราดูเนี่ยเราต้องดูใบหน้าก่อนนะครับ หน้าลึกเลยนะครับเห็นไหมซอกตานี่ลึก ซอกจมูกปากลึกเลยนะครับ ซอกคอลึกเลยนะครับ ลึกเลยนะครับอ่าเหรียญนี้นั่งอยู่บนธรรมาสน์นะครับ นั่งอยู่บนธรรมาสน์นะครับ นั่งอยู่บนธรรมาสน์นะครับอ่าเส้นสายนะครับ เส้นสายหูหูเล็กๆนะครับ เส้นสายตีตาราง เส้นกระหนกพวกนี้คมมากนะครับ และเส้นขีดบนหัวนี้ นะครับ เส้นขีดบนหัวนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ เส้นแตกตรงนี้ต้องคมนะครับ ต้องคมชัดนะครับ อ่าเส้นแตกตรงนี้สำคัญมากนะครับ แตกในพิมพ์ต้องคม เส้นแตกด้านล่างต้องคมนะครับ เส้นแตกเนี่ยนะปลายอ่าใต้ด้านล่างซุ้มเนี่ยตรงนี้นะครับ เส้นบางๆตรงนี้ อ่าเฉียงมานี่ต้องคม อ่าต้องคมเลยนะครับ ต้องคมเลยต้องคมมากนะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ คมมาก นะครับ อ่าเส้นแตกข้างหูนะครับ นี่นะครับ เส้นแตกตรงนี้นะครับ แตกตรงนี้ขึ้นไปนะครับ คมมาก อ่าให้เพื่อนๆดูนะครับ เห็นไหมครับ อ่าคมมากนะครับ คมมากนะครับ อ่าตรงนี้อีกนะครับ ตรงนี้ข้างๆใต้นี้นะครับ ตรงนี้ก็จะมีเส้นแทงออกมาจากซุ้มตรงนี้นะครับ คมมาก นะครับคมมากๆนะคมมากๆนะครับและเส้นนี้นะครับเส้นตรงนะครับขาตรงนี้นะครับ ตรงนี้กับตรงนี้อ่าสองเส้นนี้ต้องคม นะครับต้องคมนะอันนี้เหรียญขนาดเหรียญเปียกทองนะยังคมอย่างนี้เลยนะครับยังคมอย่างนี้เลยนะครับเหรียญนี้น่าจะอยู่ในหนังสือหลายๆเหรียญนะครับหนังสือเหรียญหลายๆเหรียญนะครับ เหรียญนี้สวยมากนะครับอ่าอันนี้อาจจะโดนนะครับอาจจะมีการตรงนี้โดนตรงนี้นิดนึงนะครับนิดนึงนะครับเหมือนเป็นรอยแบบอ่า อาจจะนะครับอาจจะอันนี้ผมผมสันนิษฐานเองนะอาจจะโดนอ่าคล้ายๆรอยตะกั่วหรืออะไรโดนมานะครับอาจจะโดนมาทีหลังนะครับอ่านิดนึงนะครับนิดนึงนะครับ อ่ะพลิกหลังครับพลิกหลังเนี่ยนะครับเหรียญนี้เป็นเหรียญข้างกระบอกเราจะเห็นขี้ปิ้นชัดเจนนะครับหูเจาะนะปิ้นเห็นไหม ปิ้นนะครับตัวหนังสือคมชัดมงคลถาวร นะครับคมชัดนะครับตัวหนังสือเป็นแท่งคมนะยันเป็นแท่งคมเส้นเป็นแท่งคม นะครับยันเป็นแท่งแท่งคมเลยเป็นเส้นคมมีขอบปิ้นตั้งเพราะเป็นข้างกระบอก นะครับเป็นข้างกระบอกนะครับอ่าเป็นข้างกระบอกนะครับสุดท้ายเหรียญนี้มันจบที่ตรงนี้ครับ เหรียญเป็นเหรียญข้างกระบอกนะเห็นไหมครับ เหรียญข้างกระบอกนะครับเหรียญอัดกระบอกเนี่ยนะครับก็จะมีขอบที่เป็นสันเป็นหลุมเป็นบ่อเป็นธรรมชาติของพระข้างกระบอกนะครับอ่าอันนี้คือข้างกระบอกนะ อ่าเหมือนหลวงพ่อกันนะข้างเนี่ยจะคล้ายๆหลวงพ่อกันใช่ไหมนะครับพื้นนะครับพื้นที่ไม่เท่ากันตรงนี้ ถูกจากการอัดกระบอกอ๋อขอโทษนะครับ อ่าอ่าถูกจากการอัดกระบอกนะครับเห็นไหมมันก็จะเกิดธรรมชาติอ่ามันเกิดธรรมชาตินะครับอันนี้มันเป็นตัวยุติเก๋แท้เลยนะครับเหรียญรุ่นนี้นะครับมีของปลอมผมเคยเห็นเนี่ยมันจะเป็นข้างเลื่อยนะครับกับข้างปั๊ม ของแท้เนี่ยมันจะเป็นข้างกระบอกเลยนะครับเป็นข้างกระบอกเลยนะครับ อ่านะครับแต่ถามว่ามีเลื่อยได้ไหมมีได้นะครับแต่ว่าต้องคมชัดแบบนี้นะครับต้องคมชัดแบบนี้แต่ผมเคยเห็นแต่ข้างกระบอกแบบนี้นะครับสวยมากเหรียญนี้ถือว่าสวยมากกระไหลเต็มเปี้ยเลย นะครับกระไหลร้อยเลยนะครับร้อยเลยนะครับอันนี้ร้อยเลยนะครับอ่าต้องบอกว่าธรรมชาติมากนะครับและเป็นเหรียญที่หายากมากอย่าลืมนะครับเหรียญเป็นข้างกระบอกนะครับเห็นไหมธรรมชาติของข้างกระบอกก็คือขอบไม่เท่ากัน มีหลุมมี ขยักนะครับมีสันนะครับมันเกิดจากรอยกระแทกกระบอกนะครับอ่าอันนี้อันนี้สำคัญเลยนะครับโอเคนะครับนี่คือเหรียญหลวงพ่อยอดนะครับวัดหนองปลาหมอนะครับหนองปลาหมอหรือบางปลาหมอวะจำไม่ได้นะครับ <laughs> ต้องขออภัยผิดพลาดยังไงขออภัยนะครับ โอเค นี่คือสุดยอดเหรียญหายากนะครับของเมืองสระบุรีหรือว่าเป็นโซนภาคกลางหายากมากนะครับเหรียญนี้มูลค่าสวยๆเนี่ยผมบอกให้เลยว่าหลักล้านนะครับ หลักล้านนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใครมีพระแบบนี้สวยๆแบบนี้นะครับขายผมได้นะครับผมรับเช่านะครับสวยๆหลักล้านคุยกันได้เลยนะครับแล้วก็ใครมีพระยอดนิยมไม่ว่าจะเป็นเบญจภาคีเหรียญยอดนิยมหล่อยอดนิยมผงยอดนิยมนะครับเครื่องรางยอดนิยมนะครับสามารถเอามาปล่อยให้ผมเช่าได้นะครับให้ราคายุติธรรมสามารถส่งพระมาก่อนได้ที่ ไลน์แอดนะครับ T O N E แปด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  นะครับแล้วก็ อ่าต้องบอกว่าส่งพระพร้อมเบอร์โทรนะครับ สนใจผมติดต่อกลับนะครับ ใส่ at sign ข้างหน้าด้วยนะ T O N E แปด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 เนี่ยใส่ at sign ข้างหน้าด้วย และต้องบอกเพื่อนๆนะครับ ถ้าจะมาหาผมด้วยตนเองก็วันจันทร์วันพุธวันพฤหัสผมอยู่ที่สตูดิโอแห่งนี้อ่าตรงข้ามวัดราชประคองธรรมนะครับ แล้วก็ถ้าวันอังคารวันศุกร์ก็อยู่วันพันทิพย์งามวานนะครับ ตั้งแต่เที่ยงถึงห้าโมงเย็นนะครับ โอเคครับ วันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ขอบคุณขอบขอบคุณทุกกำลังใจที่มีให้กันนะครับ ขอบคุณมากๆครับ แล้วเจอกันครับ สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย บริษัทพระเครื่องเมืองไทยจำกัด หน่วยกู้ภัยมูลนิธิสยามนนทบุรี วัดราชประคองธรรม ร้านพระเครื่องนพดล พันทิพย์งามวงวาน ร้านพระเครื่องประเสริฐ โดยออสเลี่ยมทอง นิตยสารพระท่าพระจันทร์ หนังสือพระดีการันตีพระแท้ โดยทีมงานนิตยสารพระท่าพระจันทร์ พบกับการออกบัตรรับรองพระแท้รูปแบบใหม่ ที่มาพร้อมเทคโนโลยีใหม่ ป้องกันการปลอมแปลงอย่างมีประสิทธิภาพ ไม่ว่าจะเป็นพระใหม่หรือเก่า เราบริษัทพระเครื่องเมืองไทย ร้านพระเครื่องโทนบางแค เจ้าสัวสยาม พร้อมรอให้บริการท่าน หากท่านใดสนใจ ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ เพจโทนบางแค FC หรือโทร ศูนย์ สอง เก้า ห้า สาม ห้า ห้า แปด เจ็ด สนใจติดต่อโฆษณาโทร ศูนย์ แปด เจ็ด สาม สี่ เก้า หก ศูนย์ สอง แปด